เปิดประวัติสารวัตรหมีผู้ครองหัวใจนางเอกสาวชื่อดังแพนเค้กเขมนิจ ล่าสุดได้ออกมาแย้มข่าวดีโดยการโพสต์รูปตุ๊กตาหมีคู่สวมชุดแต่งงานพร้อมแฮชแท็กสุดน่ารักเรื่องราวดีๆของแพนหมีเรียกได้ว่างานนี้แต่งแน่นอนช้าแต่ชัวร์จริงๆค่ะสำหรับประวัติเบื้องต้นของสารวัตรหมีผู้ที่ครองหัวใจของสาวแพนเค้กนั้นก็ไม่ธรรมดาเขาเกิดในครอบครัวที่เป็นข้าราชการหลายชั่วอายุคนร่ำลือกันว่ามีสมบัติมหาศาลเป็นที่ดินใจกลางกรุงเทพเป็นที่ดินใจกลางกรุงย่านทองหล่ออายุแค่ 16 ปีเขาบินเดี่ยวไปเรียนที่อเมริกาโดยเรียนไปทำงานเสิร์ฟอาหารและไปนานถึง 8 ปีจึงเรียนจบมหาวิทยาลัยกลับมาเมืองไทยเริ่มต้นทำงานในสายบันเทิงกับค่ายแกรมมี่เป็นโปรดิวเซอร์รายการทีวีต่างๆกระทบไหล่ดารามากมายต่อมาย้ายค่ายไปอยู่ BEC Tero ได้ร่วมทำคอนเสิร์ตศิลปินระดับโลกหลายวงเจ้าตัวบอกว่าสิ่งที่อยากทำแต่ไม่ได้ทำเหลืออยู่อย่างเดียวนั่นก็คือการทำหนังก่อนตัดสินใจสมัครเป็นตำรวจตามแนวทางของตระกูลตัวเองเริ่มด้วยยศชั้นประทวนสตต.แล้วเทียบปริญญาบัตรจนได้เป็นนายตำรวจติดยศ ร้อยตำรวจตรีจากนั้นบินไปทำปริญญาโทที่อเมริกาแล้วกลับมาคว้าปริญญาโทอีกใบที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงเขาชอบรวมกลุ่มออกไปบำเพ็ญประโยชน์จนกลายเป็นโชคชะตาฟ้าลิขิตได้พบกับแพนเค้กซึ่งเป็นดาราสายงานกุศลเช่นกันแต่กว่าจะจีบสำเร็จต้องใช้ตัวช่วยนั่นก็คือสารวัตรก้องซึ่งก็เคยมีแฟนเป็นนางเอกเช่นกันนั่นก็คือเหมียวลลิตาช่วยต่อสายเข้าถึงแพนเค้กและครอบครัวจนพิชิตใจได้สำเร็จจากนั้นสารวัตรหมีกับแพนเค้กก็คบกันอย่างเหนียวแน่นมานานเลยล่ะค่ะนอกจากชอบช่วยงานกุศลสารวัตรหมีกับแพนเค้กก็ยังใฝ่เรียนชวนกันไปทำด็อกเตอร์จนจบมาด้วยกันเรียกว่าศีลเสมอกันในทุกเรื่องไม่กี่ปีก่อนเคยมีข่าวดราม่าระบุว่าแม่ของแพนเค้กนั้นเรียกสินสอดจากสารวัตรหมีสูงถึง100 ล้านแต่ข่าวนี้ก็ได้รับการปฏิเสธจนคลี่คลายมาในปี 2564 มีข่าวว่าทั้งสองมี plan จะวิวาห์แต่โควิด -19 ก็มาเป็นอุปสรรคเมื่อแพนเค้กและครอบครัวของเธอรวม8คนติดโควิดกันแทบยกบ้านช่วงเวลาลำบากดังกล่าวสารวัตรหมีก็ตามดูแลแพนเค้กและครอบครัวอย่างใกล้ชิดเล่นเอาว่าที่แม่ยายนั้นถึงกับชื่นชมออกสื่อว่าพี่หมีนั้นเป็นคนน่ารักสม่ำเสมอดูแลลูกสาวแทนแม่ได้สบายใจได้เลยเรื่องสินสอดไม่ใช่ปัญหาถ้าพร้อมก็แต่งได้เลย